นะครับบ้านของคุณพ่อนาของคุณพ่ออาราม
ตอนนี้ ทาอยู่
ตำบลโคกกุงเรามาดูกัน สวนกันนะครับ มีจุดไหนบ้าง
เขาปลูกไว้ ไม่นะ คือมี อันนี้ต้นนี้ยังพ่อหน่อย
ไอ้บวบหอมค่ะ
บัว
โอ้ปลูกบวบหอมคู่กันติครับ
บวบหอม
ปลูกกันเลยเนี่ย
ตะไคร้ กล้วย หอมท้องแล้วก็หัวข่าอย่าง
เป็นส่วนผสมแม่นบ่คะพ่อ
หาหลากหลายอย่างขึ้นว่าแหละ
พืชของโคกหนองนาเนี่ยมันมีไม้หาระดับ ไม่หาระดับแล้วแต่เขาที่ปลูกเขาเลือกได้ครับ
อ่า
มันมีไม้กินหัว
อืม
ไม้เลี้ยดินกับพวกกะเพราพวกนี้แหละบวบบักทั่วพวกนี้แหละ
เดี๋ยวก็อันนั้นผมปลูกอย่างน้าปลูกอย่างก็อย่างอยู่น้ำ
ค่ะ
อ๋อไม่
เขาปลูกเสร็จน้ำท่วมเลยไปแล้วกันเลย
ง่ายติดต้นนั้นนะ
ครับ
เลย
ไม่
ไม้ยืนต้นแม่น
เตรียมลงใหม่
ระดับสาม
บ่พ่อ
ยืนต้น
กับพวกบักม่วงพวกกล้วยพวกนี้แหละ
ครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมลงมือ
กำลังปั่นนะครับ ปั่นปรับพื้นที่ เตรียมปลูกเผือก
เดี๋ยวเราปลูกไว้ค่ะ
โอ้ขุดสระไว้เรียบร้อยแล้วนั่นนะ
เขาขุดเพิ่มได้ขุดเพิ่มได้
น้ำ ใสปิ้งเลย เหลือหม่องทำเป็นโคกที่ไหนทำเป็นโคกจุดนี้ตินี่ติ
นี่เรามอง นี่เรามองแล้วว่าที่จะเป็นโคก
จุดนี้คือทำที่จุดทำเป็นโคกนะครับ
แต่ว่ามันมีพืชไม้ ที่เราปลูกต้นไม้ที่เราปลูกไว้เต็มไปหมดเลย
นี่ครับ
มาตอมมาจับ
จังหวัดลำไยเด้หมักลำไยที่
เป็นดอกบ่
เออก็สมมติเป็นดอก
ได้คือกันมักซีดาไม่ทุกอย่างที่เป็นดอกที่เป็นเกสร ที่มันต้องผสม
เอ็ม 101
เอ็มร้อยผสมยาทันใจ2 ซองครับ ต่อน้ำ 20 ลิตร
M101 ขวด
สูตร เพราะว่าเรื่องบกม่วงนั้นผมเริ่มไปใส่ฮอร์โมนใส่ฮอร์โมน
ยาทันใจ 2 ซอง ต่อน้ำ
มันจะได้
ต่อน้ำ 20 ลิตรครับน้ำ1 ถังน้ำหนึ่งถัง
20 ลิตรนะครับนี่คือสูตรในการทำให้
เป็นสารล่อแมลงล่อแมลงล่อแมลง
แมลง สารล้อแมลง สารล้อแมลงอย่างดี
ทำให้ มาช่วยผสมเกสร
ในการมาช่วยผสมเกสร แล้วก็มะขามเทศ
ไม่ดอกทุกอย่างไม่ผลไม่ดอก
ไม้ทุกอย่างเนี่ย
บักม่วงคือกัน
ต้นนี้ยังต้นยางนะ
ไม้ทุกอย่างที่เป็นดอกแล้วไม่เป็นผลเป็นหมากเลย
ครับเอา ปกติ บ้านเขาสมัยก่อนมันมีผลห้ามดอกม่วงวะ เพื่อให้เกสรมันล้นหากันให้มันจับหน่วยวันนี้คือเขาเปลี่ยนวิธี ก็คือซอยเอานวัตกรรมเนี่ยไปซอยฉีด
อืม
ให้มันเหนียวให้นิ่มให้ยังไปตอมซอยมันจั
พอ
บหน่วย
นี่เดี๋ยวโครงการของปฏิหาเรื่องเลี้ยงมิมอย่างว่า
เลี้ยงไม่ขอท่าครับขอท่า
เนี่ยมันบ่มีอย่างไรเดี๋ยวผมมาอยู่นี่
เมียน
ทีนี้พ่อมิมมันนั้น
เอาใส่ยามมือแรงเนี่ยยามมือแรงสมมติว่าที่หาโมงแรงเนี่ยเอาไปวาง ปุ๊บมันจะเข้าไปหมดเลยเพราะยามมือสอบมันนี่มาหากินเนี่ยมันนี่เข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วเขาก็ปิดฝามาเอามากำจัด บ่ได้ใส่ยา
แมงวันทอง
แมงวันทองแมงเต่าทองพวกเนี่ย
ได้
อันนี้ได้ง่ายๆง่าย
ป้องกัน
เออ
ๆภูมิปัญญาพื้นบ้านครับง่ายๆ
ผมเมื่อนั้นผมเปิดไอ้ YouTube เปิดเน็ตเบิ่ง มันจะมียาตัวหนึ่ง เป็นเคมีแหละมันเป็นกิน
แตงวันทอง เมทิล ยูจีนอน
โอ้ภาษาฝรั่ง
อืม
ไปร้านขายยาแปลว่าซื้อเมทิลยูจีนอนเนี่ย
อืม
มันได้เปลี่ยนกินไปกับเขา
อืม
เขาเอามาเทแซ่นั่นแหละ เขาก็ไม่ต้องไปเด็ดใบกะเพรายาก เอาไปเทใส่ขวด น้ำโคกเขาน่ะ
อืม
อืม
มันก็ยังไม่เลี้ยงเสียมาวางไว้ยังไม่ซ้อมมันก็ได้เข้าครับ
อ่าเป็นปากขวดโคกแล้วก็เอาไอ้
เอาทั้งปลายมันสุบเข้าครับ
อ๋อมันบินเข้ามาใส่ขวดเลยติ
แม่นครับบินเข้าไปเสร็จแล้วเขาก็พอยังมือเช้าสิก็เขาก็มาเก็บเอาไปทำลาย
มันบินเข้าไปในขวด
อ๋อมันออกมาได้
มันออกมาได้ครับ
อืม
อ๋อโดยที่ไม่ต้องใส่ใบกะเพราเตี๋ยต้นเนี่ย
บอกครับอันนี้เป็นกินใบกะเพราเลย
กินใบกะเพราโดยตรง
เป็นเขาเรียกว่าเป็นสารล่อ
สารล่อ
สารล่อแมลง
สารล่อแมลงแมน
โอเคโอเค
เพิ่นบอก บ่ต้องฉีดยาบ่ต้องเคมีอหย่างเอาตัวนี้ไปแขวนไว้เดี๋ยวมันเข้าไป
ไม่ต้องฉีดครับไม่ต้องฉีด เดี๋ยวนอนสิบ่มี
อืม
ผมเป็นวันทอง
ยังเกาะซื้อมายังเกาะ
เม็ดมิดมออี
อืม บัก
มิด
มิด
ทันบักทัน
ทิวยูจีนอน
มิด มิทิวยูตินอน
ทันใหญ่บัก
กินใบกะเพรา
กินใบกะเพรา
ทันใหญ่ผมอะ
โอเคนะครับ
ออกดอกออกหน่วย
เหรอคะพ่อเทใส่เบิ่งก่อนเทใส่เบิ่งก่อน
เอาจังไดก็ได้เพราะว่ามันจะพอดี หลุมกับไอ้น้ำยศนะ
อ๋อ ประมาณนี้เห็นป่ะคะ
อ่า
ประมาณนี้เขาก็เอาใส่สิบ่
อ่าใส่เลย
นี่บ่
ฟังกบพอฟังได้หรอกแค่นั้นแหละ
อ่านั่น
แค่นี้เหรอพ่อ
ย้ายมากามมา
เป็นนั่นแหละ
ไปประมาณ80 เซนนะปีอีกนัว
เอา
เอาไม้เอาไว้มัดไม่มัดเพื่อความ
ไม่ว่า
ชัวร์
จางไงลูก
ไม่วัดขอไม่วัดอันหนึง
เอาจามปลูก เดี๋ยวพี่ยายหัว
เอออ่ะ
เอานี่เจ้ากระถือไม่ว่าไปพ่อ
เอาเจ้าของก็ถือเป็นแต่ที่จิ้มเนี่ย
งั้นท่าน
โอ้มีอะไรที่กินไหมเนี่ย
ถือไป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 เราก็วาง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 ไป กูละไปไว้ก็ไม่ด้วย